กลับเข้ามาช่วงที่สองครับผมยังอยู่กับคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเอาละช่วงแรกเราคุยกันไปถึงท่าทีของเขมรละแต่ท่าทีของเขมรเนี่ยมันยังเกี่ยวพันกับอีกหนึ่งปัญหานั่นก็คือแก๊งสแกมเมอร์เอาอย่างนี้ณขณะนี้ คิดว่าเขมร ที่มีข่าวออกมานะเดี๋ยวไล่จับนู่นไล่จับนี่หลังจากคนเกาหลีเสียชีวิตเนี่ยโอ้ยนึกว่าจะเอาจริงเอาจัง
อืม
เช่นกันเขมรจะเอาจริงกับเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ไหม
เออเขาต้องสร้างภาพนะ
อีกแล้ว
เพราะเพราะเขาคือคือเขาเขาหนีภาพนี้ไม่ได้ เอ่อปัญหาวันนี้เนี่ยเขากลายเป็นตัวร้ายนะครับเอ่อสสริพับลิกันของสหรัฐเนี่ยเสนอร่างกฎหมายที่เขาเรียก เอช อาร์ ห้าสี่เก้าศูนย์ แล้วเขาใช้ชื่อหัวข้อว่า Dismantle Foreign Scam Syndicate Act นะครับก็แปลว่ากฎหมายทำลายล้างกลุ่มกลุ่มสแกมในต่างประเทศ
ครับ
นะครับ เอ่อมีชื่อเขาระบุชื่อ สี่สิบ คนที่อยู่ในลิสต์ต้อง ตรวจสอบและยึดอายัด
คือได้รับเกียรติให้บรรจุลงในกฎหมายเลยนะ
ครับ เอ่อที่ว่านี้เฉพาะในกัมพูชาและขอให้ประกาศว่ากัมพูชาเป็นประเทศอาชญากรรมการฟอกเงิน
อืม
โอ้ตายนี่คือตายนะถ้ากฎหมายที่ผ่านสภานะและที่สำคัญก็คือว่าไอ้สี่สิบคนเนี่ยถ้า
อืม
เอ่อ มีการยึดอายัดทรัพย์ นะครับ มันสะเทือนถึงกัมพูชาทั้งหมดนะเพราะเงินวันนี้เนี่ยไอ้ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าถ้าพี่ต้นจะจำได้ไอ้ President Group President อะไรต่างๆเนี่ยของไอ้เฉินจื้อเนี่ยเฉินจื้อเฉินจื้อเนี่ยถูกอายัดเงินไปแล้วห้าแสนล้าน
ฮะ
สี่สิบคนนี้มันจะต้องถูกอายัดเงินรวมกันอีกต่างหากนะ
อืม
จากห้าแสน เออผมไม่รู้ว่ายอดเงินมันจะเท่าไหร่นะและที่สำคัญ
ฮะ
ที่ต้องต้องมองภาพต่อไปว่าสี่สิบคนนี้มาทำธุรกิจในเมืองไทยบ้างไหม
อ่า
ทำกับใคร
ครับ
นะครับเอ่อต้องพูดความจริงกันว่าบรรดาแก๊งพวกนี้เนี่ยมันเป็นแก๊งเดียวกันหมด เขาเรียกว่าแก๊ง สิบสี่ เค
อืม
มันอยู่ในมาเก๊าแล้วถูกทางการจีนปราบ
ฮะ
หนีเข้ามาในภูมิภาคนี้ทั้งเมืองไทยเมืองเมืองอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ เพราะว่าสิงคโปร์โดนไปสิบเจ็ดบริษัทจาก President Group
อืม
มีความมีความเกี่ยวข้องทางเส้นเงิน นะครับ วันนี้เเกาหลีใต้ยึดเงินของแก๊งนี้ไปแล้ว สองพัน ล้านสิงคโปร์ยึดไปอีกพันกว่าล้านถ้าผมจะจำไม่ผิดนะ
ฮะ
แต่ประเทศไทยแก๊งนี้ทั้งแก๊งประเทศไทยยังไม่ได้ยึดใครเลยยกเว้นก๊กอันกับไอ้พัดลียงพัด
อ่า
ซึ่ง ยึดยังไม่กี่ร้อยล้านนี่เอง
ลียงพัฒน์ยึดไปแค่เจ็ดสิบล้าน
ใช่
ก๊กอานนี่
ก๊กอันก๊กอันได้ไปประมาณหกร้อยล้านถ้าผม
สี่ห้าร้อยอ่ะประมาณนี้แหละอ่าอ่าอ่า
ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ที่ว่านี้มันใช่แก๊ง President ด้วยไหมอยู่ในเครือข่ายนี้ไหมนะครับเพราะว่าถ้าถ้าพี่ต้นจะจำได้เนี่ยไอ้ สิบสี่ เค เนี่ย มันมี เค เค เหมือนกันไหมอยู่แถวแม่สอด
มี
อ่าใช่ไหม
<laughs> ใช่
เออไอ้สิบเอ้ยคือนี่คือแก๊งเดียวกัน ไอ้พวก เค เค ทั้งหลายเนี่ยมันมาจากมาเก๊าด้วยกันหนีจีนมาด้วยกันทั้งสิ้นนะครับแล้วไอ้แก๊งนี้เนี่ย
ฮะ
ที่ผมจะเล่าต่อนะสื่อสื่ออาจจะลืมไปแล้วเฉินจือเนี่ยครั้งหนึ่งเคยมาถูกจับถูกอุ้มอยู่ที่หน้าตึกใบหยก
มีข่าวนะ
ใช่
ถูกจับอยู่ในกรุงเทพนี่แหละคุณผู้ชม
เอ่อถูกอุ้มถูกจับไปแล้วตอนนี้มันหลุดมาเดินลอยหน้าลอยตาอยู่ในสิงคโปร์
ถูก ตอนนั้น อุ้มไปแล้วเรียกค่าไถ่เท่าไหร่นะสิบล้านหรือไงเนี่ยเออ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 
ผมจำไม่ได้นะ และที่สำคัญไอ้เฉินชื่อเฉินจือนะเรายังมีอีกหนึ่งคนนะหัวหน้า
ฮะ
เค เค ใหญ่ของชเวโกโกเนี่ย
ครับ
เซอร์จื้อเจียง
เสือจื้อเจียง
นะ
อืม
วันนี้ถูกเราควบคุมตัวไว้ขังคุกอยู่
ฮะ
จีนเขาขอตัวคืน
ครับ
นะแล้วมันก็ดิ้นรนว่ามันอยากจะไปกัมพูชา
อืม
สู้กันในศาลวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการส่งตัวให้จีนไม่ผิดรัฐธรรมนูญ อ่ะ
แต่เรายังต้องวัดใจนะครับว่าคนในประเทศไทยจะส่งเสือจื้อเจียงไปจีนหรือส่งไปเขมร
ใช่ ใช่เอ่อคือจีนเนี่ยเขาทำสื่อขอตัวมานะ
อ่า ครับ
อ่า
แต่เขาอะอยากไปเขมร
พี่ พี่ต้องถามตัวเองว่าวันนี้เนี่ยพี่จะเกรงใจเขมรจะเกรงใจเสือจื้อเจียงหรือเกรงใจจีน
ถูก
นะเนี่ยรัฐบาลนี้แหละเราต้องวัดวัดใจกัน
อ่า ฮะ ครับ
นะครับคือคือที่ผมเล่า ให้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังเนี่ยนะแล้วก็พี่ต้นเนี่ยก็คือว่าวันนี้เนี่ย ไอ้บรรดาพวกสแกมเมอร์บรรดาพวก ขี้โกงทั้งหลายมันเดินเพ่นพ่านอยู่ในบ้านเราอยู่นะ อ่ามันไม่ได้ไปไกลจากบ้านเรานี่คือความเป็นห่วงว่าถ้ารัฐบาลนี้วันนี้เนี่ยมันโชคร้ายของท่านนายกอนุทินที่ความมันมาแตกตอนช่วงนี้บรรดาไอ้สิ่งแปดเปื้อนมันถูกถูกสาดเข้ามา
ฮะ
รัฐบาลต้องเอาจริงเอาจังแสดงท่าทีที่ชัดเจนมากกว่านี้ในการปราบปราม
อ่า
เอ่อท่านอย่าโมแต่ตั้ง คณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเลยครับ
ครับ
นะวันนี้ให้ตำรวจให้ให้ให้ปอทให้ ดี เอส ไอ ให้ปปงรีบดำเนินการจับกลุ่มพวกนี้ซะให้หมด
อืม
อย่างน้อยสุดยึดอายัดเงินก่อน นะ ติดต่ออเมริกันเลยติดต่อเกาหลีใต้เลยนะครับว่ามันมีเส้นเงินที่คาบเกี่ยวกับบ้านเราคนไหนบ้าง
ฮะ
ยึดอายัดซะก่อนเพราะว่ากฎหมายฟอกเงินเนี่ยบังคับให้ผู้ต้องหาผู้เสียหายเนี่ยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเงินนะครับ
ครับ อืม
ว่ามาถูกต้อง
ครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเรายังไม่ทำเดี๋ยวเราจะกลับมาที่บ้านเราอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ในเขมรน่ะเห็นไหมฮะอย่างที่ผมถามว่าเขาจริงใจไหมมีการ
ครับ
ปิดปิดบ่อนด้วยนะปิดบ่อนสี่ห้าที่เลย
ครับ ปิดไปสิเพราะว่าไม่มีคนไปเล่น
เออผม
มันต้องปิดอยู่แล้ว
คือทรงนี้ถามตรงๆว่าในความเห็นคือนี่มันเล่นละครชัดๆถูกไหมฮะ
แต่ละ ก็มันไม่มีคนไปเล่นและคนที่ไปเล่นส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจากประเทศไทย
อ่า
วันนี้เราปิดด่านคนจะไปเล่นคนที่ไหนจะมันจะไปเล่นนั้นนอกจากบินไปเข้าไปในกัมพูชาเข้าไปในพนมเปญแล้วนั่งรถออกมา
ใช่ผมก็ถามดูนะว่าเอ้ยถ้าทุกวันนี้อยากจะไปเล่นบ่อนนะต้องทำไงต้องนั่งเครื่องบินไปลงพนมเปญ
ใช่
แล้วก็นั่งรถมาที่ปอยเปต
ถูกต้อง
อย่างนั้นไปเล่นที่ตึกแถวหน้าปากซอยก็ได้เหมือนกันในเมืองไทยมีบ่อนรอรับอยู่เยอะแยะ
ใช่ เยอะแยะไปหมดแหละ
<laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเลยว่าเขมรจะเอาจริงเอาจัง
ครับ
ทีนี้วกกลับมาอย่างที่ผมบอกอยู่ๆผมก็คิดได้คุณผู้ชม ฮุนมาเน็ต
ครับ
มีที่ปรึกษา โดนัลด์ทรัมป์เป็นเพื่อนสนิทร่วมรุ่นที่เวสต์พอยต์ณขณะนี้ฮุนโตหรือเฉินจื้อถูกยึดอายัดอยู่ประมาณห้าแสนล้าน
ครับ ครับ ครับ
แน่นอนในนั้นเน่ยเขาบอกว่าเป็นเงินของฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่มีมั้ง
ก็เขาพูดกันอย่างนั้น
พี่ต้นพี่ต้นกล่าวหามา
เป็นไปได้ไหม
ครับ
ไหนๆก็ถูกยึดอยู่แล้วอเมริกาเดี๋ยวเราทำตัวเป็นลูกรักนายกันแล้วกันคืนเรามาบ้างก็ได้ เอาที่ยึดเฉินจื้อออกมาได้ไหมเออเป็นไปได้ไหม
เอ่อวันนี้เนี่ยเอ่อเป็นไปได้หรือไม่ได้ในในทางทฤษฎีเป็นไปไม่ได้นะครับแต่หลังฉากเป็นไปได้หมด
อืม
ทุกอย่างเพราะว่ามันไม่มีอะไรขาวๆครับ
เพราะไอ้ที่ยึดไปเนี่ยมันไม่ได้ยึดตัวเงินสดด้วยนะ
ครับ
มันไปยึดไอ้เขาเรียกว่าคีย์กุญแจในการเปิดเข้าไปในในคริปโตเคอเรนซีถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่
มันยังไม่ได้ยึดอะไรเลย
ยังไม่ได้ยึดอะไรคือไอ้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยเออเผลอเมื่อไหร่ก็ถูกแฮ็กได้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าไอ้เฉินจื่อเนี่ยก็ไปเปิดคริปโตเคอเรนซีอยู่ในลาวนะครับแล้วก็แอบแอบแฮ็กเงินเอามา
อืม
กลับเข้ามาอยู่ที่กัมพูชาเหมือนกัน
ฮะ
นะฉะนั้นไอ้ของกิจกรรมพวกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ขาวๆแน่นอน นะไอ้คริปโตรวมทั้งไอ้คริปโตเคอเรนซีนี่ด้วยแหละ
ครับ
นะครับ
อ่ะ
อืม
ทีนี้ณขณะนี้เขมรจำเป็นต้องสร้างภาพ
ครับ
ทางตอนใต้ของลาวที่บอกว่าเป็นคิงโลมงโรมันอะไรนั่นน่ะก็ยังไม่พร้อม
ครับ ครับ
ทางพม่า
ครับ
เค เค ปาร์คนี่เขามีการระบงระเบิดตึกเลยนะ
เออ เมียนมาถล่มแบบไม่ต้องเลี้ยงเลย
ฮะ
ใส่กันแบบสุดๆมันจะอยู่ยังไงแล้วก็ต้องหนีมาบ้านเราพันกว่าคนแล้วล่ะ
ครับ ทีเนี้ยประเทศไทยเหมาะที่สุดเลยอินเทอร์เน็ตก็เร็วไฟก็สว่างน้ำก็ไหลตึกก็เยอะถนนก็ดี
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่คือฐานที่มั่น
นี่นี่คือฮับที่ดีที่สุด ผมถึงบอกว่านายกก็ต้องแสดงความชัดเจนนะครับ เอ่อวันนี้ดีอย่างที่นายกท่านประกาศว่าจะไม่เปิดบ่อนแน่นอนไม่มีคาสิโนไม่เอา
อ่า
Entertainment Complex ไม่มานะครับอันเนี้ยที่ต้องขอบคุณท่านที่แสดงความชัดเจนแล้วก็
อ่า ครับ
ท่านประธานศรีก็ได้ ขอบคุณประเทศไทยและ
ครับ
และชมเชยและที่เราไม่เอาเรื่องนี้มาทำเป็นนโยบาย
อืม อืม
นะครับแต่ว่าอยากให้ท่าน สร้างภาพที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับยืนยันความชัดเจนว่าท่านจะปราบปรามสแกมเมอร์ นะครับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจทุกระดับท่านต้องจัดการให้หมด
คุณนันทิวัฒน์เคยเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ถามจริงๆนะ
ครับ
ถ้าวันนี้รัฐบาลจะเอาเส้นเงินของคนที่แตะ ถึง
ครับ
กับแก๊งพวกนี้
ครับ
ง่ายหรือยาก
ไม่ยากอะไรเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเห็นภาพถ้าบอกขอความร่วมมือจากเขานะครับ
ฮะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยจะเห็นการเคลื่อนย้ายของเงินก้อนใหญ่ๆที่เข้ามาต้องเป็นต้องเป็นก้อนใหญ่ๆก่อนนะครับ
ฮะ
แค่ร้อยร้อยสองร้อยล้านเขาเขาไม่ดูนะครับอันนี้อันที่หนึ่งก่อนอันที่สองเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านระบบธนาคารนะครับปปงสามารถตรวจสอบได้หมด
อย่างทองอ่ะใช่ไหมที่เมื่อสักสองเมื่อสักเดือนที่แล้วที่บอกว่าเฮ้ยเราส่งออกทองไปเขมรมันผิดปกติ
ครับ ครับ
ขนาดอย่างนี้ยังเห็นเลยว่ามันผิดปกติ
ครับ
และไอ้เงินที่เข้าเขาล็อกเป้าคนได้อยู่แล้วสมมุติ
ครับ
สมชาย สมหญิงสมศักดิ์สามคนนี้ไหนขอดูเส้นทางการเงินหน่อย
ครับ
ล็อกทันทีได้เลย
เออเขาตรวจได้เลยครับเขาเห็นทำปกติเพราะอย่างที่เรียนครับว่ากฎหมายปปงเนี่ยเขายึดอายัดนะครับแล้วก็ให้เจ้าของบัญชีเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจ แสดงเปิดเผยออกมาว่าท่านได้เงินนี้มาอย่างไงทำกิจการใดได้มา
เอ อยึดก่อนยึดก่อน
ใช่ครับต้องคือคือบ้านเราให้กฎมีกฎหมายให้ปปงสามารถยึด
อืม
อายัดเอ่อถ้าผมจะมีจะมีปปงมี ดี เอส ไอ มีปปสนะครับสามหน่วยนี้ยึดอายัดได้เลยครับ
ฮะ ไหนบอกซิไอ้ที่โอนเข้ามาทีละล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเนี่ยนะ
ครับ
สิบทีรวดมาจากไหน
ครับ
ทำธุรกิจอะไร
ครับ
ถูกไหมโอ้มันสามารถทำได้
ใช่ครับ
มันอยู่ที่ความเอาจริงเอาจังแล้วล่ะ
ใช่คือคือผมถึงได้เรียนว่าเมื่อเสียเวลาตั้งกรรมการท่านสั่งไปเถอะครับ หน่วยพวกนี้ก็ทำได้หมดแหละ
อย่าหาว่าผมอะไรเลย
เร็วคือคือผมถ้าจะบอกว่าสร้างภาพก็สร้างภาพนะ
อ่า
คือคือให้หน่วยงานพวกนี้ทำแสดงความเอาจริงเอาจัง
อ่า
แล้วเดี๋ยวความจะแตกครับ
อ่าอย่าหาว่าผมอะไรเลยนะสมมุติสมมุติสมมุติถ้าย้อนถอยกลับไปเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็แล้วกันเอาสมมุตินะ
ครับ
คิดว่า พลเอกประยุทธ์จะทำไหมวันนี้
โอ้ ท่านทำอยู่แล้วเพราะท่านไม่ชอบเรื่องพวกนี้
อ่า
นะท่านไม่เห็นด้วย
ฮะ
ผมมั่นใจเลยผมผมไม่ใช่ทนายของท่านนะผมไม่ไม่เออนะ
เราสมมุติเราสมมุติอ่า
คือเดี๋ยวจะก่อนว่าผมไปเชียร์ออกนอกนะ <laughs> คือแต่ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมั่นใจได้ว่าถ้าหัวไม่ส่าย
อ่า ฮะ
นะหางไม่ ไม่มีมาแน่นอน
หางไม่กระดิก แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับปัญหามันไม่ได้อยู่แค่นี้ปัญหาคือมันมีการเปิดเผยว่าเงินที่ได้จากสีเทาเหล่านี้
ครับ
ทั้งสแกมเมอร์บ่อนออนไลน์ค้ามนุษย์หวย อะไรก็ตามเนี่ยมันเอาไปใช้ในการซื้อเสียงทางการเมือง
นี่คือน่ากลัว
พอเป็นอย่างนี้
นี่คือน่ากลัว
เดี๋ยวผมจะกลับมานะหลังอยู่ดีกินดีนะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษซึ่งเดี๋ยวจะพบกันสดๆในห้องส่งแล้วผมจะกลับมานั่งคุยกับคุณนันทิวัฒน์สามารถต่อครับสักครู่เดียวครับ
ได้ครับ